มาไอสัตว์เนี่ยมันห้าวนะนี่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  นะครับจะดมนี่ นี่นะ ไปหลอดดิไปหลอดดิ
โอ้โห
ไปเอามานะ เดี๋ยวมันรู้แน่
แกล้งใครอะ
พอดีเลยอะพอดีเลยอะ
อะไร อะไร
เย็นมาเลยอ่ะแบบ สดชื่นเลยอ่ะแบบขึ้นจมูกเลย
อะไรอ่ะมันซ่าเหรอโค้กอ่ะ
หน้าพิมพ์เสนอ่ะโอ้โหเย็น
ไม่โค้กมันซ่าเหรอ
มันเย็น
ไม่มันเย็นดิเพราะไม่มึงใส่น้ำแข็งมันเย็นอยู่แล้ว
มันกินได้ไหม
มึงท้องเสียจน
สามคำให้กล้องหน่อย
คำเดียวเลย
โคตรเหี้ยเลย เมื่อกี้เด็กใส่หมวกสีอะไรครับ
สีดำน้ำเงิน
น้ำเงิน
กูไม่ได้เห็นหมวก
แม่แก้มเปิ้นวันละเดินอยู่บนหาดทราย แม่ลูกสาวไผคือมัน
พี่ กำแพงข้างหลังสีอะไรครับ
ชื่อสองพยางค์
กำแพงเหรอ สีอะไรวะ สักด้วยกำแพง
มึงทำอะไรมันอะ อันนี้
เอ็นใสๆมองไม่เห็น
กับใจบาง
กับใจบาง
มึงสามคนใช่ไหมแกล้งมันอะ แล้วเดี๋ยวรอดูใช่ไหม
ๆอ่ะ
พี่เดี๋ยวทำอะไรต่อ
ถ่าย challenge นะ
เล่นอะไรวันเนี้ย
เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง
ทำอะไรกันดีทำอะไรกันดีครับ ทำอะไรกันดี
อยากรู้ไหมใครแกล้ง
ใคร
ทำอะไรกันดี
ไปดูต้นคลิป อุ้ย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 เป็นห่วงด้วยอันนี้นี่
มึงว่า
นี่
มึงว่าใครเป็นคนมึงว่าใครเป็นผู้ร้ายมึงว่าใครเป็นผู้ร้าย
เห็นเขาพูดอย่างนี้ก็รู้สึกแล้ว
เออ
กูเป็นห่วงกูตกใจ
เนี่ยคนร้ายเนี่ยคนร้ายเขาต้องเป็นห่วง
ใช่แล้วก็อีนี่ด้วย
เฮ้ยไม่ใช่